มันมาจากไหนวะเนี่ย
เออ คือเข้าไปยัดจังซั่น นี่เฮารู้สาเหตุละ
เป็นเส้นเหมือนเส้นเอ็นน่ะ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับแพนสตอรี่ DIY วันนี้ผมมีเคล็ดลับเทคนิคดีๆ มาฝากอีกแล้วครับ นี่ครับ ยางรถมอเตอร์ไซค์รั่ว เห็นไหมครับคุณผู้ชม มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ อันนี้ผมเอาไปจุ่มน้ำดูแล้วแหละ มันมีอยู่แค่รูเดียวนี่แหละ ทีนี้ปัญหาคือ มันจะต้องปะ จะทำไงล่ะ มันไม่มีกาวปะยาง เนื่องจากไปซื้อแล้วก็ เขาไม่ขายให้ เขาคงจะกลัวเอาไปทำอย่างอื่น ทีนี้ผมจะใช้อันนี้แทน ที่บ้านมันมีอันนี้อยู่ กาวร้อน ผมก็ยังไม่เคยทำเหมือนกัน ไม่รู้มันจะอยู่หรือเปล่า ก็เดี๋ยวเราปล่อยลมออกก่อน นี่ครับ แล้วก็เอากาวหยอดลงไปในรูเนี่ย แล้วรอมันแห้ง ทิ้งไว้จนมันแห้ง เดี๋ยวเราลองเติมลมเข้าไป ว่ามันจะอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองจุ่มน้ำดูครับ ว้าว
เดือดบ่
ไม่มีเดือดเลยเลยอะ
โอเค ไป
ก็เดี๋ยวเราไปใส่ เดี๋ยวเอามาเทสให้ดูอีกทีหนึ่ง
นี่ อันนี้เฮาก็มาถึงรถที่เฮาถอดล้อไปปะ นี่ มารอคุณพ่อบ้านใส่ <laughs> คุณพ่อบ้านกำลังหาอุปกรณ์ใส่ <laughs> เดี๋ยวเฮาจะลองว่า จะอยู่ได้พออาทิตย์บ่ แม่นบ่คุณพ่อบ้าน จะทนนานขนาดใด เดี๋ยวคุณพ่อบ้านกำลังใส่ เดี๋ยวเฮาจะมารีวิวให้เทื่อหลัง มาเดี๋ยวตัดไปตอนคุณพ่อบ้านใส่เสร็จเลยเนาะ ใส่ล้อเสร็จแล้วจ้า มาเบิง นี่อยู่แล้วเรียบร้อย มาคุณพ่อบ้าน
ก็น่าจะอยู่ได้นานอยู่นะ
ก็เดี๋ยวจะรีวิวอีกเทื่อนึงจ้า ถ้ามันอันรั่วอีก
ตอนแรกสูบไม่อยู่เลยเด้ มันรั่วออกรั่วออกเลย อันนี้ไม่ใช่โดนหนามมาอีกแล้วนี่
เหมือนจะใช่ ใช่
นี่
เอาครีมมาเอาออก <laughs> เดี๋ยวจะรั่วอีก
มันมาจังไง
เออ คือเข้าไปยัดจังซั่น นี่เฮารู้สาเหตุละ
เป็นเส้นเหมือนเส้นเอ็นน่ะ
เส้นสลิงใช่ไหม
เป็นสลิง
นี่ถ้าจังใดเดี๋ยวเฮามารีวิวอีกรอบนึงเนาะ
ใช่
โอเค
ก็ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ เดี๋ยวมันจะพลาดคลิปดีๆ จากทางช่อง ถ้าชอบคลิปแบบประหยัดประหยัดนะฮะ แนะนำกดติดตามช่องนี้ไว้เลยครับ เพราะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม สวัสดีครับ